เอินเอิน ฟาติมา สาวน้อย The Star Idol
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เอินเอิน ฟาติมานะคะ หรือเป็นที่รู้จักในนามเอินเอิน The Star Idol คลิปนี้จะพาไปส่องโปรไฟล์ของน้องคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ เอินเอินนะคะ เกิดเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นสาวน้อยเสียงใส ผู้พกความน่ารักมามัดหัวใจแฟนๆ และความสามารถเนี่ยครบเครื่องทั้งร้องเล่นเต้นและดนตรีค่ะ เอินเอินมีความใฝ่ฝันที่จะเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงตั้งแต่ สี่ห้า ขวบ และได้เริ่มพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะทางการร้อง เต้น เล่นดนตรี จึงทำให้น้องเนี่ยเข้ามาร่วมในรายการ The Star Idol แม้ว่าจะไม่ได้คว้าแชมป์มาครองนะคะ แต่ความสามารถที่ครบเครื่องของน้องก็ทำให้น้องเนี่ยมีงานมากมาย และมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องเอินเอินนะคะ ก็คือเพลงวันนี้ใส่สีอะไร ส่วนปัจจุบันนี้นะคะ นอกจากซิงเกิลของน้องแล้วเนี่ย น้องก็มีผลงานซีรีส์อีกหลายเรื่องที่ฝากไว้ให้แฟนๆ ได้รับชมค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงและศิลปินที่น่าจับตามองในขณะนี้มากๆ กับน้องเอินเอิน ฟาติมา เดชะวลีกุล และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset